ยังว่าชงกาแฟได้กูรู้สึกว่าไงเลยชงกาแฟได้เลย กูจุ่มมันดูน้ำได้ไม่เย็นเลย กูว่ากูจุ่มอ่ะกูว่านะถ้ามันเย็นนะ จนเราจะเอาไปรูดนะ ตอนจับตรงไหน น้ำอะไร น้องแต่
ธรรมชาติที่สวยงาม
ตอนนี้ไงนางเขาบุกขึ้นมาบ่อเนี่ยเนี่ย เนี่ยบ่อเนี่ยขุดขึ้นมาเนี่ย
บ่อน้ำร้อน
เนี่ย เนี่ยบ่อบ่อจริงๆเขาเนี่ย
ปลาอยู่ไม่ได้เลย ปลาตายหมด
เนี่ย
เพราะว่าน้ำมันร้อนนะครับพี่น้อง
บ่อจริงๆเขาเนี่ยเห็นปะ ถ้าว่าเป็นของ
น้ำพุร้อน
บ่อเก่าเขา
ของโบราณ
อ๋อ อันนี้มัน
หืม
แล้วเขาปลูกโอ้ดอกไม้เขานำมาจับไว้ไหม
สวยจังเลย
เอายังนี่ดอกใหญ่อยู่เนาะ เอายังดอกใหญ่อยู่ เอายัง
สวยงาม สวยงาม ลามแท้และตะลึง